คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรได้โต้ประเด็นที่มีคนฝ่ายที่ไม่ชอบคุณพิธาตั้งคำถามว่าคุณพิธาสร้างภาพหรือเปล่าโดยตอบกลับว่าสรุปแล้วคุณพิธาจะต้องอยู่บ้านหรือเปล่าแล้วก็จินตนาการไปถึงปัญหาไฟป่าคุณถึงจะพอใจเอาง่ายๆว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมญี่ปุ่นคุณจะเจอคำว่าเกนตะซึ่งแปลว่าของจริงเมื่อคุณได้เจอของจริงคุณจะได้เห็นข้อจำกัดจริงๆเห็นปัญหาหน้างานจริงเป็นสถานการณ์จริงเห็นพื้นที่จริงเห็นความลำบากจริงไม่ได้จินตนาการอยู่แต่ในห้องแอร์หรือว่าอีกฝ่ายถนัดเป็นนักรบห้องแอร์ซึ่งเคยเป็นข้อครหาว่าตีกันเองภายในพรรคไม่ใช่หรือซึ่งก้าวไกลไม่มีนักรบห้องแอร์แน่นอนมีแต่นักรบหน้างานผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณเศรษฐาเลยไม่ได้เกี่ยวกับคุณทักษิณเลยอันจะไปอย่างนั้นตารางเวลาการนัดแนะซักซ้อมไม่ใช่ว่าผมจะไปดับไฟป่าผมจะเดินเข้าไปดื้อๆซึ่งมันต้องเป็นตารางที่วางแผนมาเผอิญว่ามันตรงกันพอดีแบบนี้ผมต้องหลบเหรอคุณพิธาจะต้องหลบหรือต้องขอใช้วีซ่าก่อน